ให้เสียงพากย์โดย Kineki
นี่สเตลเล่จัง เธอช่วยถอดถุงมือของฉันออก โดยที่เธอไม่ใช้มือหน่อยได้หรือเปล่า
อืม
นั่นมันเป็นบัตรต้องห้ามเชียวนะ
อย่าทำแบบนี้ในที่สาธารณะนะ ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วเหรอ
ถ้าสามารถจับเหรียญที่ฉันโยนด้วยปากของเธอได้แล้วก็จะใช้เงินของฉันซื้ออะไรก็ตามใจ
เอ๊ะ นั่น เยี่ยม อืม เป็นไง
ฉันควรมอบตัวดีไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ปล่อยให้สาวงามคนแรกของกาแล็กซี่ทำแบบนี้ซะได้ ก็ได้ก็ได้ เธอชนะ แล้วเธออยากได้อะไรล่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อ
เลี้ยงดูฉันสิ
เอ่อ คิดดีแล้วเหรอ
ฉันทำได้แล้ว อย่าผิดคำพูดของคนรวยสิ
ฉัน เอ่อ จะเลี้ยงเธอก็ได้
เย้ อยากอยู่แบบราชินีมานานแล้ว
<laughs> เป็นผู้หญิงที่แปลกจริง แต่เอาเถอะ หลงเข้าให้แล้วสิ